เอาละครับตอนนี้ก็ติดตั้งใกล้เสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็เลี้ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ พ้นนะครับไม่ติดนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นฝั่งซ้ายเนี่ยวิธีแก้นะครับก็คือให้สไลด์นะครับจากระยะแฮนด์เนี่ยเห็นไหมครับว่าระยะมันว่างเยอะนะครับเพราะว่าเราถอยออกมาเพื่อให้ตัวก้านเนี่ยมันไม่ไปชนกับตัวเรือนไมล์นะครับอันนี้ก็คือวิธีแก้นะครับผมสามารถใส่ได้นะเหมือนเดิมเลยนะครับตัวบูทนะครับตัวนี้เพื่ออาจจะเพิ่มความยาวน็อตขึ้นไปนะครับเพื่อให้มันใส่ได้นะครับเพราะว่ามีระยะที่เคลื่อนออกมานะครับเนี่ย มีระยะที่ขึ้นออกมานะครับเป็นการปรับแก้นะครับแต่ว่าตั้งได้ตามปกตินะครับสำหรับช่างนะครับที่สามารถแก้ไขงานได้นะครับผมตัวนี้ติดตั้งให้ดูแล้วนะครับใส่ปั๊มแต่งสามารถใส่ได้ไหมได้นะครับมีวิธีแก้นะครับผมโอเคครับที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับแฮนด์ตัวนี้ครับก็เดี๋ยวจะมีการเปิด pre-order เร็วๆนี้ เพจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้แฮนด์อ้วนนะครับของกำลังใกล้เข้ามาแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะเร่งให้เร็วที่สุดนะครับผม